ละค่ะแม่ๆค่ะหลังจากจบไลฟ์แล้วนะคะพ่อควานก็อาบน้ำให้เด็กน้อยกับแม่แทมนะคะ
ราโมโบชูอยู่การกี่
ตอนนี้เล่นดินเล่นทรายบ้านพี่วาอย่างสนุกสนานไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลยนะคะ
ฮะ เยอะ เด็กมันจะบานเนาะ
โอ้มีความสุขจังเลยที่เห็นช้างหลายเชือกอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะ
อีกนี่เองที่มีการอี
น่ารักเลยค่ะ
เดี๋ยวจึงอยู่ตัวมุนสกันตุตรายมันของ
ไม่เครียดแล้วนะคะ <laughs> เล่นได้อย่างนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ
เด็กของเงิน มันของ อ่ะมันคือกลาง
เด้งมันค่อยเมียนสกุลอีกจ้ะ
พี่วาบอกพี่วากินอย่างเดียวเลยไม่สนใจชูเลย
ตัดยาก่อน
ป้าดาวจะไลฟ์แล้วเหรอคะ
บ้านพักผ่อนแต่ละเงี้ยนิดๆก็
จ้าจะอย่างนั้นเลยทานข้าวเสร็จนู่นเลย
นู่นเนื้ออยู่
ให้ลุงพลเขาทานข้าวเสร็จก่อน
บางคนก็ขโมยสับปะรด
เดี๋ยว
เพื่อนบ้านนะคะมาก่อนเนาะ
เด็กมัน เต็มปี
ชูเล่นดินเล่นทรายแล้วนะคะขอบคุณบ้านพี่วาด้วยนะคะที่ให้น้องชูใจมีโอกาสได้ มีความสุขอย่างนี้นะคะเพราะว่า บ้านประพันธ์ไม่มีที่ผูกนะคะ <laughs> โอ้โห น้องน่าจะฟื้นแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะมาปวดยัง
คนนั้นก็โยกไม่หยุดเลย <laughs> พี่วากับแม่ดาวนะคะ ทำไมหลักของพี่วากับ แม่ดาวสะอาดสะอาด <laughs> ตัดภาพมาของชูใจกับแม่แทมนะคะ
เราไม่จัดหญ้าก่อนค่อยเก็บทีเดียว
จ้ะ เดี๋ยวพ่อควานบอกว่าเดี๋ยวขอไปตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จแล้วก็จะมาเก็บทำความสะอาดหลัก ทำความสะอาดบ้าน พี่วาเลนไทน์ให้นะคะ อยากทักทาย
พอนะ
ในวันที่ <laughs> ตัวสะอาดสะอ้านนะ
พอนะ